Origin เปิดตัวโครงการ HAMPTON SRIRACHA คอนโดหรูกลางเมือง รับความต้องการที่อยู่อาศัยในเขต อี อี ซี โดยนายวรัญยูแก้วกระจ่างรองกรรมการผู้จัดการ Hampton Hotel and Residence Management ซึ่งอยู่ในเครือ Origin Property บริษัทผู้พัฒนาโครงการบ้านจัดสรร คอนโดมิเนียม โรงแรมและอีกหลายธุรกิจ เผยถึงการเปิดตัวโครงการ HAMPTON SRIRACHA ว่าเพื่อเป็นการรองรับกลุ่มนักลงทุนและกลุ่มชาวต่างชาติที่เข้ามาทำงานในพื้นที่จังหวัดชลบุรี ระยอง และฉะเชิงเทราซึ่งอยู่ในโครงการ อี อี ซี โดยในส่วนของ HAMPTON SRIRACHA เน้นรูปแบบการให้บริการห้องพักให้เช่า ทั้งแบบรายเดือนและรายปี โดยมีสิ่งอำนวยความสะดวกทั้งห้องพัก ห้องครัว ออนเซ็น สระว่ายน้ำ ฟิตเนส ห้องโยคะ ห้องประชุม และห้องอาหารเป็นต้น ที่ผ่านมามีโครงการ HAMPTON เปิดให้บริการแล้ว เจ็ด โครงการ ประกอบด้วย ทองหล่อ สุขุมวิท ยี่สิบสี่ พญาไท เทพารักษ์ จังหวัดระยอง และที่อำเภอศรีราชา สอง โครงการ ประกอบด้วย HAMPTON SRIRACHA ตรงข้ามตึกคอม ให้บริการห้องพัก สองร้อยสิบเอ็ด ยูนิต ประกอบด้วยห้องพักขนาด ยี่สิบห้า ตารางเมตร ไปจนถึง ห้าสิบเจ็ด ตารางเมตร ที่ได้รับการตกแต่งอย่างล้ำสมัยและหรูหรา ทำให้แม้จะเพิ่งเปิดตัวเพียง สอง เดือน ก็มียอดจองเข้าพักแล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยเป็นกลุ่มชาวต่างชาติ ประกอบด้วยชาวญี่ปุ่น ชาวจีน และเกาหลี อีกแห่งคือ HAMPTON เดอะโรกโอเชียนศรีราชา จำนวน เก้าสิบ ยูนิต ตั้งอยู่บริเวณโค้งผาแดงแหลมฉบัง ขณะนี้เปิดให้บริการเรียบร้อยแล้ว และได้รับการตอบรับที่ดีเช่นกัน ส่วนราคาขายต่อห้องจะเริ่มต้นที่ สาม ล้านบาทต้นๆ เปิดให้นักลงทุนที่สนใจซื้อขาดเพื่อให้เช่า ซึ่งทางโครงการก็จะมีทีมงานเข้ามาดูแล ในเรื่องการเช่าและหาผู้เช่า โดยคาดว่าหลังจากนี้โครงการจะได้รับการตอบรับจากทั้งนักลงทุนชาวไทย และผู้เข้าพักชาวต่างชาติมากขึ้น จากการเปิดตัวของโครงการ อี อี ซี
ในส่วนของศรีราชาเองเนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้ตลาดศรีราชาเป็นแขกต่างชาติค่อนข้างเยอะด้วยการที่มีนิคมอุตสาหกรรมรายล้อมมากมายนะครับและเป็นแหล่งของคนทำงานไม่ว่าจะเป็นทางแขกญี่ปุ่นแขกเกาหลีเองก็ดีนะฮะต่างชาติเข้ามาลงทุนเยอะมากนะงั้นทาง HAMPTON เองก็เล็งเห็นว่าการสร้าง Service Residence เนี่ยนอกจากปล่อยให้ขายแล้วก็ดีเราก็ทำ full service เลยก็คือว่าปล่อยให้เช่าด้วยนะครับลูกค้าที่จองห้องพักกับเราเริ่มต้นตั้งแต่ห้องสตูดิโอ ยี่สิบห้า ตารางเมตรเนี่ยจนถึงห้องสองห้องนอนเกือบหกสิบ ตารางเมตรเนี่ยก็ได้รับ full service ทั้งในห้องที่เพดานสูง สาม เมตรนะครับมีห้องครัวจานชามช้อนทุกอย่างครบหมดเลยนะฮะ ต้องบอกว่าถ้าเรามองย้อนกลับไปสักช่วง ห้า ปีถึง สิบ ปีที่แล้วนะเราจะเห็นศรีราชาเติบโตขึ้นเยอะนะครับมีทั้งนิคมอุตสาหกรรมทั้งเก่าก็ดีนะครับทั้งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นก็ดีที่ดินของศรีราชาเนี่ยถือว่าเป็นที่ดินทองนะครับเพราะว่าทางรัฐบาลเองเนี่ยก็ลงทุนในพื้นที่ของจังหวัดชลบุรีซึ่งเป็นพื้นที่หลักของหัวใจการทำอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็นิคมอุตสาหกรรมด้วยห้างร้านสรรพสินค้าเนี่ยต้องบอกว่าด้วยศักยภาพของทั้งคนไทยที่มาทำงานที่นี่ทั้งคนต่างชาติที่มาทำงานที่นี่เนี่ยเป็นการลงทุนครั้งใหญ่ที่ทั้งต่างชาติให้ความสำคัญแล้วก็ยังเชื่อมั่นในในศักยภาพของศรีราชาอยู่นะครับเราจะเห็นว่าการขยายของห้างสรรพสินค้านะครับและ new project ใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยก็ถือว่าศรีราชาเป็น พื้นที่ที่ ยังมีการตอบรับดีจากนักลงทุนทั้งการขายและก็การเช่าครับ